คนสังเกตเห็นอะไรกันไหมคะ ทุกคนคิดว่าเครื่องดนตรีชิ้นนี้เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรแล้วมันมีกี่ประเภท ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลยค่ะ โดยแอคคอร์เดียนนะคะเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วเช่นเดียวกับเปียโนเลยค่ะ แล้วก็เสียงของแอคคอร์เดียนเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของลิ้นทองเหลืองเล็กๆภายในตัวเครื่องอันเนื่องมาจากการเล่นผ่านเข้าออกของลม ซึ่งต้องใช้แรงของผู้เล่นสูบเข้าออกด้วยค่ะ โดยแอคคอร์เดียนเนี่ยมีหลายขนาดเลยนะคะ เช่นขนาด 25 ลิ่มนิ้ว 12 เบส ขนาด 37 ลิ่มนิ้ว 80 เบส แล้วก็ขนาดใหญ่ซึ่งนิยมใช้เล่นโดยทั่วไปจะมี 41 ลิ่มนิ้ว 120 เบสค่ะ แล้วก็ยังมีปุ่มปรับเสียงเปลี่ยนระดับเสียงติดอยู่ทางด้านขวาอีกหลายปุ่ม โดยทางด้านซ้ายอาจมีช่องปรับความดังค่อย ซึ่งเปิดปิดได้อีก 3-4 ช่องค่ะ ปุ่มปรับระดับเสียงจะเป็นปุ่มเสียงต่ำหรือ low reed โดยแอคคอร์เดียนเนี่ยจะนิยมใช้กับวงดนตรีขนาดเล็ก เช่นวงดนตรีประจำหมู่บ้าน วงดนตรีลูกทุ่ง วงคอมโบ หรือว่าวงโฟล์กซองค่ะ โดยแอคคอร์เดียนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะคะ ก็คือใช้นิ้วกดควบคุมการเปิดปิดของลมที่ผ่านค่ะ โดยเป็นลมที่ผ่านลิ้นทองเหลืองหรือว่า reed นะคะ ให้เกิดเสียงตามที่ต้องการ เพราะฉะนั้นในการแบ่งประเภทของแอคคอร์เดียนด้วยระบบภายในเนี่ยจึงแบ่งได้ออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือแบบเสียงเดียวหรือว่าแบบโครมาติกค่ะ เป็นแอคคอร์เดียนแบบที่แพร่หลายที่สุดค่ะ โดยนิยมเล่นทั่วโลกเลย โดยเฉพาะเปียโนแอคคอร์เดียนหรือแอคคอร์เดียนที่มีลิ่มเนื้อแบบเปียโนที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคย ก็คือแบบเสียงเดียวค่ะ โดยแอคคอร์เดียนแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีคีย์ครบทั้งเต็มเสียงทั้งครึ่งเสียงมีน้ำหนักมาก ที่ได้ชื่อว่าเป็นแบบเสียงเดียว เพราะว่าเมื่อเรากดปุ่มไม่ว่าเราจะชักแอคคอร์เดียนเข้าหรือออกเนี่ย มันก็จะได้เสียงเพียงเสียงเดียว เพราะว่าลิ้นทองเหลืองหันไปทางด้านเดียวกัน แล้วก็ยังมีอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Button Accordion หรือว่าบางทีก็เรียกว่า Chromatic Accordion ค่ะ ซึ่งแทนที่จะเป็นลิ่มนิ้วแบบเปียโนเนี่ยแต่กลับเป็นปุ่มกดแทน ซึ่งแบบนี้จะเป็นที่นิยมมากในยุโรป โดยเหมาะสำหรับเล่นเพลงที่ซับซ้อน เช่นเพลงคลาสสิกค่ะ ต่อไปเป็นแอคคอร์เดียนแบบ 2 เสียงนะคะ หรือว่า diatonic เป็นแอคคอร์เดียนที่นิยมเล่นในแถบยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้ค่ะ แบบนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าใช้เล่นเพลง tradition หรือว่าเพลงพื้นบ้านเป็นหลัก ที่ได้ชื่อว่าเป็นแบบ 2 เสียง เพราะว่าเมื่อเรากดปุ่มชักออกจะเป็นเสียงหนึ่งพอดันเข้าไปก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเช่นเดียวกับปุ่มเบสก็จะเป็น 2 เสียงเช่นกันค่ะ โดยแอคคอร์เดียนแบบนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา แต่การหัดเล่นก็ไม่ง่าย เพราะว่าเข้าเสียงหนึ่งออกเสียงหนึ่งแล้วจะควบคุมยากค่ะ นอกจากทั้งสองแบบดังกล่าวแล้วนะคะก็ยังมีแบบที่เรียกว่าลูกผสมหรือว่าไฮบริดค่ะ คือฝั่ง treble จะเป็น diatonic แต่ฝั่ง bass จะเป็น Stradella bass เช่นแบบที่เรียกว่า British Chromatic System ค่ะ
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine.